ห้องนอนหนึ่งห้องครัวแต่ว่าอีกห้องหนึ่ง
Sunflowers in your hair.
เราห้องนั้นก็จะประมาณนี้นะคะ
I thought that
นี่ก็นี้เราไว้ วางพวกเครื่องปรุงนะคะ
they were dead,
แล้วตรงนี้ก็เป็น
so I took them off of your hair.
เขาทำดีมากแล้วก็แบบ น่ารักมาก เราก็ไปเอา เชือกยกๆใหม่นะคะ
Oh, it's nothing new
ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนของ
to be close to you.
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพา room tour กันก่อนที่เราจะย้ายออกจากห้องนี้นะคะ ไปเลยค่ะ ตรงนี้เป็นฝั่งของประตูทางเข้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้วางรองเท้า แล้วก็เป็นชั้นหนังสือแบบนี้เลย แล้วก็แพนมาเป็นห้องนั่งเล่น มีโซฟาที่เป็นของเจ้าของห้องนะคะ แล้วก็เป็นทีวี แล้วก็โต๊ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมุมโต๊ะกินข้าวค่ะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้เป็นห้องนอนนะคะ สเปซห้องนี้อยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณห้าสิบหกตารางนะคะ แบ่งมีทั้งหมดสองห้องนอนหนึ่งห้องครัว แต่ว่าอีกห้องนึงเราเอาไว้เป็นห้องทำงานนะคะ นี่ไปดูกันค่ะ ห้องทำงานก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตู้ไว้ใส่ของนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะคอม ที่จริงมันจะมีคอมใหญ่ แต่ว่าเราเอากลับบ้านไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นชั้นวางที่ไว้วางพวกเครื่องครัวต่างๆนะคะ แต่ว่าบางอย่างก็ทยอยกลับบ้านไปบ้างแล้ว แล้วก็ไปในห้องครัวกันค่ะ ตรงนี้เราก็จะเอาไว้วางพวกเครื่องเคียง เออไม่ใช่สิ เราไว้วางอันนี้เราไว้วางพวกเครื่องปรุงนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นตู้เย็น นี่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนพวกชาขนมนะคะ ก็จะมีขนมแล้วก็ที่วางแก้วใดๆ วางผ้า ก็เป็นซิงค์ล้างจานแล้วก็ที่คว่ำจานค่ะ ก็จะเป็นโซนไว้ทำอาหารนะคะ ก็จะมีแบบว่าพวกเตา พวกน้ำมัน แล้วก็มีกาแฟมีเครื่องทำกาแฟด้วย แล้วก็นี่เตาอบของเรา นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเป็นชั้น ตรงนี้เป็นชั้นเก็บพวกจานนะคะ แต่ว่า เอ่อ ในส่วนของห้องอ่ะ มันไม่มี มันไม่มีแบบบานพับมาให้ใช่ไหม เราก็ไปสั่งทำผ้ามาจากร้านอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ นี่ค่ะ คือเขาทำดีมาก แล้วก็แบบน่ารักมาก เราก็ไปเอาเชือกมา คือเชือกอันเนี้ยมันมาจากถุงช้อปปิ้งของกุชชี่ใบใหญ่อะค่ะ ซึ่งว่ามีครั้งหนึ่งได้ถุงมา ถุงใบใหญ่มาใช่ไหมคะ ได้มาแบบงงๆก็เออ แล้วก็ถุงมันขาด เราก็เลยเอาเชือกอะมาทำเป็นที่ร้อยพอดีเลย แบบน่ารักมากทุกคน แล้วเขาแบบทำดีมาก ก็จะรกๆหน่อยนะ นี่ก็จะรกๆหน่อยค่ะ ทำน่ารักมาก ส่วนของห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนก็จะรกๆหน่อยนะคะ ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนของเอ่อโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้เลย สกินแคร์เราใส่ไว้ในกระเป๋าเพราะว่าช่วงนี้เรากลับบ้านบ่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ เตียงนอนก็จะปิดบังความรกไว้เช่นกัน เพราะว่าข้างในก็จะเป็นผ้าห่มหมอนข้างตุ๊กตาใดๆ ไปต่อกันที่ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ มีต้นไม้ มีของใช้ใดๆ แล้วก็นี่ราวห้องน้ำนะคะ นี่เป็นอันนั้นก็คือพวกเครื่องอาบน้ำ ต้นไม้ แล้วก็สเปรย์ใดๆ นี่ค่ะ การแต่งห้องของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราไม่รู้เลยว่ามันเรียกว่าสไตล์อะไร เราแค่รู้ว่าเราชอบอะไรไว้ตรงไหน เราก็จะจัดไว้ตรงนั้นเลยนะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นออกมาแบบที่เห็นเลยค่ะ
I can't take my heart. I am in full bloom. Mm-hmm. I can't take my heart, no. I'm blue forever.